โอ๊ยด้วยด้วยหนูรัด วิภาวดีถูกยิง
Oh my god Oh my god
โอ๊ย ไม่ได้อะอยากได้งานคืนอะเอางานหนูคืนมาอะมันหนีไปแล้วอะ
อีคลิป <gasps> โอ๊ยเดี๋ยว ฉันอยากรู้อะ อ๋อมันจะเป็นแบบหน้าสั่นอุ้ยฉันจะไม่โดดฉันจะไม่โดดฉันจะไม่โดด มันจะหน้าเทาหล่อนไปถ่ายรูปมันสิ ใช้กล้องให้เป็นประโยชน์อีดอก โอ้ยอันนี้คือไม่ติดอีดอกกูไม่น่าใช้กล้อง มันเวอร์ ใช้ตรงไหนได้ ตรงนี้ มึงกูมาขังตัวเองเหรอเนี่ย ฉันบางมากเลยอ่ะมีใครเก็บวิญญาณฉันหรือยังคะอ๋อมีแล้วนะคะ ไฮ โอ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ย อุ้ย อุ้ย จะพยายามจะนึกทางให้ออก ฉันชอบเสียงอีตัวละครนี้นะมันดูแบบห้าวเดียว
โอ๊ยด้วยด้วยหนูรัด วิภาวดีถูกยิง
Oh my god Oh my god อ้าวฉันใช้พลังความสวยของฉันในการ Oh my god Period ความสวยนะคะ Skinny โอเคเก็บ เดี๋ยวนำสวดเองค่ะ อีอ๋อ sorry มีวิญญาณสองตัวเอ้ยสองคนนะคะขีด โอเค โอเค มันกำลังจะมาไล่ฉันมันกำลังจะมาไล่ฉัน มันไม่เห็นฉัน ฉันต้องไปเก็บวิญญาณน่ะ ฉันว่าอีผีนะมันเฝ้าวิญญาณอยู่อะอะไม่ใช่ค่ะ Oh my god อะ Q Q Q นางสวดเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ <laughs> Q E Oh my god skinny Q Q Q นี่เอาผีมาหา ผีอยู่ไหน ผีอยู่ไหน เธอไม่มีใครไปช่วยอะ
โอ๊ย ไม่ได้อะอยากได้งานคืนอะเอางานหนูคืนมาอะมันหนีไปแล้วอะ จะฆ่าให้หมด ไม่ยอมต้องสู้ถ้าให้ชนะวันนี้ ต้องสู้ให้ได้ เป้ต้องเก่งอยู่แล้ว เป้จะเอาให้ชนะกูจะฟาดให้หัวแตก เราไม่ยอม
มึงจะไม่ละทิ้งกูเลยใช่ไหมฮะ อุ้ยเขาขังตัวเองอีดอกกูขังตัวเอง
อ๋อ ไม่เจ็บหรอก กูยอมแพ้มึง กูมึงฆ่ามึงตาย กูยอม
Oh my god.
ทุกวันนี้กูจะฆ่ามึงกูไม่ยอมกูจะเอาให้ชนะกูจะฟาดหัวให้มันแตกไปเลย
หันมาทางนี้หันมาทางนี้ ฉันแนะนำให้เธอหันมาทางนี้ มันไม่หัน อุ๊ โอเค เราออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะฉันต้องการยามากเลยโอ้ยฉันตื่นเต้นมากเลยนะเกมเนี้ย <laughs> Oh my god อย่าใครอย่าล่าผีมาหากูตอนนี้นะคะ โอเค girl โอเค อ่ะ ฉันเห็นผีข้างหน้านะคะ โอเค girl มันมีตะปูอยู่ตรงกลางไม่ใช่หรอไปเก็บสิฉันจะสวดตรงนี้ ฉันจะมาสวดตรงนี้ให้เสร็จ A Q E โอเค ไม่นะคุณตำรวจตาย โอเคฉันก็จะสวดอยู่นะคะ Q E E I was dancing with the devil out of control
อ๋อ มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
Into heaven, it was
มันหนีไปแล้ว อะ
closer than you know. Playing with the enemy, gambling with my soul. วิอีดอก ฉันต้องการยา หรือบางทีเราอาจจะเอา energy drink มาก่อนก็ได้ โอเคฉันต้องรีบสวดเพราะว่า เพื่อเราอาจจะต้องตายในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าเราไม่รีบสวดไง
บ้านนี้จะเอาสมบัติหมด
โอ๊ยไม่ ฉันไม่ได้กิน energy drink
ไม่ให้ คือเราจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ให้ตายในวันที่ดี
ตาย
ว่า
อีดอก
จำไว้
อ้าวอีดอกโอ่ง
อ๋อ ยังไม่เลิกเหรอ ทุกวันนี้ ต้องต่อสู้
อีดอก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  Oh God. How? How?
อ๋อ
Oh my God. อุ๊ยมันเห็นฉันแน่เลยอ่ะฉันว่าฉันต้องรีบออกไปจากตรงนี้ โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ ฉันต้องการยาอีกฉันต้องการยาอีก ถ้าสมมติว่าฉันเจอเข็มฉีดยาอีกแปลว่าเกมนี้นะกำลัง ต้องการให้ฉันรอด
ไม่ให้
อ๋อไม่โอเค
ไม่ได้แล้วมันยอมมันไม่ยอมแล้วมาว่าหนูก็เสียหายอยากได้งานเอาหน้าหนูคืน
Oh my god.
ไม่ได้แล้วบอกไปแล้วว่าให้ติดต่อทางพี่บรรลบเท่านั้นแล้วไม่ต้องมาติดต่อทางนี้ อ๋อ ไม่ได้อยากได้งานคืนนะเอางานหนูคืนมามันหนีไปแล้วอะเฮ้
มันเกลียดฉันนะมันเกลียดความสวยอ่ะเอาจริงๆนะฉันควรจะได้ MVP จากเกมนี้หรือว่าจะไม่มีใครเห็นด้วย เห็นด้วยไหมคะ ฉันควรจะได้ MVP จากเกมนี้ฉันขอดูแต้มฉันเลย อ่ะไม่สมควรเลยนะไม่คุ้มค่ากับ การที่ฉันจะได้คะแนน234เกมนี้คือมันเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าโอเคฉันอาจจะประมาทความสามารถของนางยูริมากเกินไปหน่อยความจริงชีปังมากเลยนะคะชีแบบกวนตีนได้แบบสุดยอดอะเป็นฝาแฝด มุดดินมุดตาผักบุ้งกุ้งนาง <gasps> เฮ้ยมันดูด stamina ฉันเหรอ <gasps> Oh my god
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ
ตาบอดปะ โอเคมันตาบอดนะคะมันตาบอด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 
อ๋อ เธอมาอีกแล้วเหรอไอ้เปียว
<laughs> ฉันทำทริคเดิมได้แล้วจ้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไปละจะไปละจะไปจากตรงนี้ละ กลับมาเปิดกล่องต่อ <laughs> โอ้ย เออ ตัวนี้จะเป็นตัวความปังของฉัน นี่ค่ะฉันได้แท่นอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยฉันจำทางไม่ได้ละเอาตรงนี้นะคะเอาตรงนี้สวดได้แล้วเหรอ เดี๋ยวไปหาอีกที่หนึ่งละกัน ซึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ยเอาผีตรงนู้นเนาะไม่ไปเนาะ นี่นะคะ ไปค่ะโอเคเสร็จแล้วหนึ่งที่ ขอเปิดก่อนเปิดกล่องก่อน แชะ
อ๋อ
<gasps> ฉันถ่ายรูปบง Oh my god Oh my god ฉันถ่ายรูปบงใช่ด้วยค่ะ
มาอีกแล้วเหรอ
มันมีดูด stamina แล้วว่าอีเนี่ย ฉันว่าฉันต้องไปทำอะไรอย่างอื่นทำประโยชน์ โอเค ต้องชุบเพื่อน อ่ะชุบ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  ยูอ่ะ เฮ้ยไม่เสียงอีกามาจากไหนเอ่ย อ่ะเกิดมาค่ะจะเทย Q E E
แมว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 ไหนคะอ๋อช่วยด้วย
นี่ค่ะ ปักเลยค่ะ ต่อหน้าต่อตาค่ะ อุ้ยมันบงอีกแล้วอ่ะฉันหรือว่าฉันถ่าย ไม่บงใช่ปะ <laughs> ฮีเคียว <laughs> บทสวดอียูริคือลำยองฮีเคียวอะไรไม่รู้ ที่ฉันได้ยินอ่ะมันจะเหลือที่สวดตรงนู้นซึ่งแบบว่าผีอาจจะโซนหนักมากแล้วถ้ามันโซนเนี่ยเราหาที่สวดอีกที่หนึ่งดีกว่าว่าอ้ายมันเฝ้าอ่ะ <laughs> อีดอกนี่กูจะถ่ายรูปมึง
เอาร่างไปไม่ได้หรอก
แชะ <laughs> อ้ายมันฉันถ่ายบ้ง <laughs> คือมันเฝ้าอ่ะอ๋อแทนอยู่ตรงนู้นโอเคงั้นฉันจะแบบ ทำตัวแบบ
ไอ้ข้าโคตร
นี่ค่ะฉันทำตัวแบบลับๆล่อๆแถวนี้ก่อน
จะฆ่าแม่จะเอาสมบัติให้หมด
จะทำตัวลับๆล่อๆแถวนี้ ทำเหมือนว่าฉัน ฉันไม่น่าเลยนะคะ
ไม่มีวันฆ่าตายหรอก
Sorry โอเค มันต้องการตะปูอ่ะ เธอจะไปไหน อ๋อ นี่ไงจ้าสวัสดีจ้า Hi อ้าว ตะปูนะคะ ไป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  ไปไปไป ไปไปไป โอ้ยอีดอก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 
ฮัลโหล ใกล้โกงล้าวร้ายไหมคะ
อีดอกอีดอกอีดอกโอ้ยเดินติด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 
โกงล้าวร้าย
มานี่มานี่
ไปจับผู้หญิงคนนี้มาให้ได้คนชื่อฟ้า
อีดอก <laughs> คือนี่ดักมันมาทางนี้ ดักมาทางนี้ คือฉันจะเอาตะปูไปปักตรงนู้นนะคะ แล้วจะ more interesting นี่ปักแล้วค่ะ E Q E ฉันขอสวดตรงนี้นะ <gasps> มาเหรอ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  โอ้ยวุ่นวายจังเลยนะอีผีเนี่ย ไปสวดตรงนู้นต่อ ไปสวดตรงนู้นต่อ อะไรยังไงก็แล้วแต่หล่อนเลยค่ะ ฉันนี่ค่ะ สลับไปมาค่ะ Switching the positions for you Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom มันจะไล่ฉันฮะ
ไปให้ชีวิตต้องจับมาให้ได้
โอเค ฉันก็จะมาสวดตรงนี้ต่อนะคะโอ้
จะจับมาฆ่า
<gasps> no อันนี้นะเขาน่าจะชุบฉันหรือเปล่า ใช่ ฉันจะไปสวด ฉันจะไปสวด ฉันจะช่วย ฉันจะสวด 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 ฉันทำเพื่อสังคม ทำเพื่อส่วนรวม ไม่มีมานับ1 2 3สวดเลย สวดเพื่อส่วนรวม Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom In the Olympus and jumping through โอ้ยฉันจะตายแล้ว ฉันไม่ชอบทางตรงนี้เลย
โอ๊ย
มันบอดแล้วค่ะ มันบอดแล้วค่ะ
ต้องจับคนนี้ให้ได้
Q E Q โอเค ฉันต้องออกแล้ว ฉันต้องออกแล้ว ประตู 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 กูแอบก่อนค่ะ กูไม่สู้ค่ะ กูแอบค่ะ ติดเกมนี้กูแอบค่ะ กูไม่ออกค่ะ กูไม่ออกไปสู้ค่ะ เกมนี้กูแอบค่ะ ประตู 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 จะเปิดประตูละ ออกได้แล้วค่ะ นี่กูขอถ่ายรูปมันก่อน มีไหนเอามา แชะ นี่ ไม่มีเอฟเฟกต์กูใส่เอฟเฟกต์เองด้วยนะคะ อ้าว อีดอกประตูมัน อ่ะ ไม่ฉันไม่ให้ออกค่ะ <laughs> ฉันเปิดก่อนค่ะ ฉันไม่ให้ออกค่ะ <laughs> อีพา sorry ฉันไม่น่าจะเล่นเยอะเลยนะคะ sorry
ว้าตายไปแล้วเสียชีวิต
เธอไม่น่าวิ่งมาประตูฉันเลยนะนิพาน now ฉันรู้สึก sorry กับเธอมากเลย ฉันรู้สึกเสียใจกับเธอมากเลยอะ
ขอบคุณค่ะจบการแสดงแล้ว